สอนจับคอร์ดกีต้าร์เพลงไหวอยู่แต่ก็รู้สึก เพลงนี้ตั้งสาย E flat มีห้าคอร์ด คอร์ดแรกคอร์ด G นิ้วกลางกดเส้นที่ห้าช่องที่สาม เอ้ยช่องที่สอง นิ้วนางกดเส้นที่หกช่องที่สาม นิ้วก้อยกดเส้นที่หนึ่งช่องที่สาม คอร์ด G คอร์ดที่สองคอร์ด E minor นิ้วกลางกดเส้นที่ห้าช่องที่สอง นิ้วนางกดเส้นที่สี่ช่องที่สอง คอร์ด E minor คอร์ดที่สาม A minor นิ้วกลางกดเส้นที่สี่ช่องที่สอง นิ้วนางกดเส้นที่สามช่องที่สอง นิ้วชี้กดเส้นที่สองช่องที่หนึ่ง คอร์ด A minor คอร์ดที่สี่คอร์ด D นิ้วชี้กดเส้นที่สามช่องที่สอง นิ้วนางกดเส้นที่สองช่องที่สาม นิ้วกลางกดเส้นที่หนึ่งช่องที่สอง คอร์ด D คอร์ดที่ห้าคอร์ด B minor นิ้วชี้ทาบช่องที่สองตั้งแต่สายห้าลงมา นิ้วนางกดเส้นที่สี่ช่องที่สี่ นิ้วก้อยกดเส้นที่สามช่องที่สี่ นิ้วกลางกดเส้นที่สองช่องที่สาม B minor